โอ้ยรถก็แล่นไปแล่นมาดูต่อมารถหลายไปบ่เนี่ย มีบุญมีงานได้ใช่แล้วมันมีตลาดนัดบ่
บ่บ่บ่บุญแถวนี้ล่ะบุญบ้านนี่ล่ะ
บ่
แม่น
เฉพาะรถหลายวะ
รถวุ่นๆอยู่เสียงกระดังรำคาญจังวะ
ช่วงช่วงหน้าหนาวนี่รถหลายเว้ย ตั้งแต่ได้ลงไปกรุงเทพไปฮับเอาร้านนี่ก็
มา
เอาเพื่อนรถหลายๆสิก็เป็นตะขี้คร้านเด้หิวนอน
เอา เจ้าสิลงไปอิหยังกรุงเทพไปหาผู้ใด
เอ้า ก็ไปฮับบักตุ้ยนั่นเด้มันปากันกับเมียเหรอตัว
เอาบักตุ้ยอะนะ
เออเจ้าบ่รู้จักบ่
เอา คือเห็นดีๆกันกับเมียมึงสองสามมื้อก่อนก็คือเห็นโพสต์ดีกันอยู่
ปากันแล้ว
โอ
ข้อยก็ถามมันอ้ยู่
ย
สู้ปากันให้หยังสู้ก็อยู่นำกันดีๆอยู่พวกละฮะ
เออเป็นอิหยัง
โอ้ย ไปสิว่าจะได้ดอกลุงว่าซั่น เขาดีเกินไปไหม
โอ้ยดีเกินไปกะป๊า
นั่นแล้ว
เป็นแม่นเนาะ เจ้าเห็นพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรบ่ นางยักษ์หั่น
เออ
สาเหตุที่เลิกกันค่ะพระอภัยมณีให้เหตุผลว่านางยักษ์หั้นบ่แม่นคน ทั้งๆที่นางยักษ์หั้นก็ฮักและก็ดีกับพระอภัยมณีอยู่ซั้น
เออ
แล้วก็หนีไปอยู่กับนางเงือก ที่ปอบนั่นก็บ่แม่นคนคือกัน คืออยู่นำกันได้ซั้นเจ้าว่าบ่
เอา
นี่ล่ะเหตุผลที่คนบ่ฮักมันมักตอแหลเสมอตั่ว
นั่นแล้วเอา เหตุผลที่คนบ่ฮักมันมักตอแหลเสมอ
อืม หลานเจ้าหั้นมันให้เหตุผลเขาว่าดีเกินไปดีเกินไปมันบ่แม่นดอกหัวปอดมันน่ะนะชั่วเอง เว้ามาข้อยกอกนำหัวมันเด้ ชั่วคักชั่วแน่ เว้าไปได้ว่าเขาดีเกินไปว่าซั้น อิหยังอีโน่มื้อเช้านี่ข้อยไปตลาดแหมเขาเจ้าเว้าพื้นข้อยอยู่ทื่อทื่อจักเอาอิหยังมาเว้ากันนักกันหนาเรื่องข้อยนี่มันสำคัญคักแท้บ่ฮึคือมักเว้าแท้
โอ้ยมันก็เป็นปกตินั่นล่ะเป็นธรรมดา บ่ได้ก็เว้าพื้นกันบ่นั่นล่ะ เขาก็บ่ต้องไปสนใจเขาดอกให้อภัยเขาซะ
คันข้าจะให้อภัยเขาหั้นมื้อใดล่ะสิได้ด่ากัน
นั่นแล้วเอา ยามใดจังสิได้ด่ากัน
อืม
ไปเมื่อเขาเด้อบาดเนี่ย
เอ้า
เมื่อไหร่จังสิมาเล่นน้ำใหม่ดอก
เจ้าสิเมียเหรอวะ
ฮะ
เจ้าสิเมียเหรอบ่
เอาเจ้าคือวางสั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวเด้เจ้าถามข้อยว่าจั่งใดก่อน
เอ้า ข้อยว่าเจ้าสิเมียล่ะบ่
ว้ายสิบ่สิก็เรื่องของข่อยตัวมาหาถามเรื่องส่วนตัวจังซั่นเนาะ
ข้อยเว้าผิดหม้องใดเดี๋ยวนี้เจ้าสิเมียล่ะบ่
เอาเจ้าได้สั่นเจ้าสีผัวแล้วบ่สั่นว้าย
อืม
สีบ่สีก็เรื่องของเขาตัว
ถามดีดีก็เว้าให้เราจั่งซี้บัดนี้แหม เอ้า เราก็ถามว่าสิเมียล่ะบ่ สิเมียล่ะบ่ ซื่อซื่อแหม
แหมอีโน่ มื้อเช้านี่ข้อยไปตลาดแหม เขาเจ้าเว้าพื้นข้อยอยู่ทื่อทื่อจักเอาอิหยังมาเว้ากันนักกันหนาเรื่องข้อยนี่มันสำคัญคักแท้บ่ฮึคือมักเว้าแท้
โอ้ยมันก็เป็นปกตินั่นล่ะเป็นธรรมดาบ่ได้ก็เว้าพื้นกันเบิดนั่นล่ะเขาก็บ่ต้องไปสนใจเขาดอกให้อภัยเขาซะ
คันคาแต่ให้อภัยเขาหั้นมื้อใดล่ะสิได้ด่ากัน
เอาแล้วเอายามใดจังสิได้ด่ากัน
อืม